ทบทวนจำนวน 0 ถึง 9 โดยครูอนงนาถศรีเอี่ยม โรงเรียนวัดอุดมรังสี สำนักงานเขตหนองแขม กรุงเทพมหานคร สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับสู่ชั้นเรียนของเรานะคะ บทเรียนคณิตศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย เด็กๆ คะ วันนี้เราจะมาทบทวนจำนวน 0 ถึง 9 กันนะคะ 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 2 มือประกบไว้วางอก สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบกับครูนาฏเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆ วันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูนาฏจะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้ วิชาคณิตศาสตร์แสนสนุกกันค่ะนะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเลข ซึ่งเราได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ 2 คลิปนะคะ คลิปนี้เด็กๆก็จะได้พบกับครูนาฏเป็นคลิปที่ 3 นะคะ เราก็ยังจะมาอยู่กับตัวเลขจำนวน 0 ถึง 9 นะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาทบทวนให้เด็กๆนะคะ มีความเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับตัวเลขคณิตศาสตร์นะคะ ถ้าเด็กๆไม่เข้าใจนะคะ เด็กๆก็จะทำแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ไม่ได้ และเวลาเด็กๆคิดเด็กๆก็จะไม่เข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องมีความเข้าใจนะคะ มีความเข้าใจก่อนนะคะ ในตัวเลข รู้จักตัวเลขจำตัวเลขได้ เขียนได้คัดได้นะคะ และก็รู้ค่า ความหมายของตัวเลขแต่ละตัวนะคะ ที่คุณครูสอนไปนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาทบทวนให้เด็กๆเก่งมากขึ้นอีกค่ะ เก่งที่สุดในโลกเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวคุณครูจะทบทวนให้ค่ะ ค่ะเด็กๆ คุณครูก็จะมาทบทวนให้เด็กๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราวันนี้นะคะเราจะเรียนรู้กันใน เรื่องของการทบทวนจำนวน 0 ถึง 9 นะคะ เด็กๆ คุณครูก็จะเริ่มจากตัวเลขที่ 1 เลยนะคะ ก็คือเลข จำนวน 0 นะคะ 0 ค่าหรือความหมายของ 0 ก็คือ 0 เป็นตัวเลขที่ไม่มีค่านะคะ แต่เราไม่สามารถที่จะทิ้งจำนวน 0 หรือว่าเลข 0 ไปได้นะคะ เราก็ยังต้องใช้อยู่ ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนมีเงินอยู่ 1 บาทใส่กระเป๋าไว้ เด็กๆจะไปซื้อขนม ควักเงินล้วงเงินในกระเป๋าขึ้นมา เปิดออกดูไม่มีเงินเลยค่ะไม่มีเงินเลยแสดงว่าเงินนั้นหายไปแล้ว เด็กๆยังจะมีเงินอยู่ไหมคะ ไม่มีแล้วก็คือไม่มีเท่ากับว่าเด็กๆมีเงินเป็นจำนวน0บาท0บาทก็คือไม่มีเงินแล้วนะคะเงิน หายไปแล้วหรือยกตัวอย่างเช่นเด็กๆเลี้ยงปลาไว้1ตัวนะคะ เลี้ยงไว้อย่างดีเลยปลาสวยงามพอเช้าขึ้นมา ปลานั้นนอนตายแล้วนะคะนอนตายแล้ว เด็กๆยังจะมีปลาเหลืออยู่ไหมคะในอ่างที่เด็กๆเลี้ยงไว้มีไหมคะ ไม่มีเหลือแล้วเพราะปลานั้นตายแล้วนะคะเท่ากับว่าปลานั้นไม่มีแล้วก็เหลือ ความว่างเปล่าเป็นศูนย์นะคะ อันนี้คือความหมายของตัวเลขศูนย์นะคะเด็กๆศูนย์ก็คือเป็นเลขตัวเลขที่ไม่มีค่านะคะไม่มี สิ่งของที่จะเอามาเปรียบได้นะคะถ้าสมมุติว่าเป็นเลขศูนย์นะคะอย่างที่คุณครูให้เด็กๆได้ทำงานนะคะให้เด็กๆวาดปลามาเมื่อคุณครู เขียนเลขศูนย์ไปให้เด็กๆก็ไม่วาดมาก็แสดงว่าถูกต้องไหมคะถูกต้องค่ะถ้าเด็กๆวาดมา1ตัว2ตัวแสดงว่าเด็กๆไม่เข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าตัวเลขศูนย์ค่าของเลขศูนย์นั้นคืออะไรนะคะอันนี้เด็กๆทำแบบฝึกหัดมาถูกต้องก็แสดงว่าเด็กๆนั้นเข้าใจแล้วค่ะ ต่อไปนะคะจำนวน1คุณครูก็บอกแล้วว่าจำนวน1ก็คือจะมีค่าเท่ากับ1ยกตัวอย่างเช่นคุณครูมีหลอดอยู่1หลอดนะคะก็เท่ากับว่าจำนวน1หรือเมื่อเด็กๆได้เห็นเลข1นะคะคุณครูให้ทำแบบฝึกหัด เขียนเลข1ให้แล้วให้เด็กๆวาดสิ่งของนะคะยกตัวอย่างเช่นวาดดอกไม้ ให้เด็กๆวาดตามจำนวนที่เห็นตัวเลขนะคะเห็นเลข1เด็กๆก็ต้องวาดดอกไม้1ดอกใช่ไหมคะถ้าเด็กๆวาดมา2ดอกได้ไหมคะไม่ได้นะคะก็คือต้องวาด1ดอกอันนี้คือค่าของเลข1นะคะต่อไปนะคะเลข2ถ้าเด็กๆเห็นเลข2เด็กๆก็จะต้องนึกถึงอะไรเนาะคุณครูนาถบอกว่าเลข2คอเป็ดใช่ไหมคะพอเห็นเลข2แล้วจำเลข2ได้แล้วทีนี้เด็กๆก็ต้องรู้ค่าด้วยนะคะว่าค่าของเลข2นั้นคืออะไร ค่าของเลข2ก็คือมีหลอดอยู่2อันนะคะมีหลอดอยู่2อันอันนี้คือค่าเท่ากับจำนวน2นะคะต่อไปเลข3นกบินเลข3นกบินเด็กๆเห็นเลข3แล้วนึกขึ้นได้อ๋อครูนาถบอกว่าเลข3นกบินใช่ไหมคะแต่ค่าของมันล่ะ เอ๊ะมันคืออะไรเนาะคิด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 เหมือนอีคิวสั่งเจ้าปัญญาเณรน้อยเจ้าปัญญานะคะเด็กๆคิดได้แล้วนะคะครูนาถบอกว่าเลข3นกบินก็คือมีจำนวนเท่ากับ หลอด3อันนะคะหลอด3อันก็จะมีค่าเท่ากับเลข3นะคะอันนี้คือค่าของเลข3ต่อไปเลข4เรือใบนะคะเรือใบเด็กๆเห็นแล้วก็นึกได้จำได้นะคะคุณครูนาถบอกว่าเลข4เรือใบมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะ คิดหมอกคิดใช้หมองใช้หมองติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคิดออกแล้วค่ะจำนวนเลข4ก็คือมีค่าเท่ากับจำนวน4นะคะสิ่งของ4ชิ้น เช่นมีหลอดอยู่4อันนะคะ1 2 3 4ก็จะมีค่าเท่ากับตัวเลข4พอดีนะคะ ต่อไปจำนวน5นะคะเด็กๆจำนวน5ตัวเลขอะไรคะคุณครูให้จำว่าตัวเลข5ก็คือท้องป่องใช่ไหมคะสัญลักษณ์ของการจำเลข5นะคะก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะเด็กๆก็คิดจำได้แล้วอ้าวตอบคุณครูมีค่าเท่ากับสิ่งของจำนวน5ชิ้นนะคะจำนวน5ชิ้น ทีนี้เราก็มานับกันนะคะแล้วก็มีหลอดอยู่1 2 3 4 5 6นะคะอันนี้ก็ขอโทษค่ะคุณครูนับเกินเห็นไหมคุณครูจะทดลองว่าเด็กๆฟังคุณครูหรือเปล่าคุณครูได้ยินบอกว่าคุณครูนับเกินแล้วครับนับเกินแล้วค่ะโอ้ยเก่งมากค่ะเก่งมากค่ะเด็กห้องนี้เก่งอย่างนี้เลยนะคะถ้าคุณครูไม่ได้ยินเสียงทักนะคะคุณครูก็จะนับเลยไปเลยนะคะ จำนวน5นะคะก็มีค่าเท่ากับเลข5นะคะเด็กๆ ค่ะเราก็มา นับกันต่อนะคะมารู้จักทบทวนค่าของตัวเลขกันต่อนะคะต่อไปเลข6นะคะเลข6หัวลงใช่ไหมคะคุณครูบอกว่าเลข6หัวลง ทีนี้เราก็มาดูกันนะคะว่าสิ่งของ ที่ จะเท่ากับตัวเลข6ก็คือเลข6ก็จะต้องมีสิ่งของทั้งหมด6ชิ้นใช่ไหมคะเด็กๆ1 2 3 4 5 6หลอดก็จะมี จำนวนเท่ากับตัวเลขที่เด็กๆเห็นนะคะเลข6ก็คือมีหลอดเท่ากับ6อันนะคะค่าของจำนวน6ก็คือ6สิ่งของ6ชิ้นนะคะต่อไปเลข7ลากลงมาใช่ไหมคะเมื่อเด็กๆเห็นเลข7นะคะเด็กๆก็คิดแล้วเอ๊ะเลข7นี้จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะ EQ สั่งใช้หมองอีกแล้วอ๋อนึกออกแล้วคุณครูบอกว่าถ้าเลข7ก็จะมีค่าเท่ากับสิ่งของจำนวน7ชิ้นนะคะเท่ากับจำนวน7ชิ้น นี่ ก็จะมีหลอดเท่ากับ 7 อันด้วยกันนะคะก็มีค่าเท่ากับเลข 7 ที่เด็กๆเห็นนะคะต่อไปจำนวน เลข 8 นะคะเมื่อเด็กๆเห็นเลข 8 เลข 8 ไข่แฝด สัญลักษณ์ของการจำก็คือเลข 8 ไข่แฝดนะคะก็จะมีกลมๆอยู่ 2 อันใช่ไหมคะก็คือเลข 8 เลขอาราบิกของเรานะคะเด็กๆก็มาคิดว่าเอ๊ะจำนวนเลข 8 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะเด็กๆก็มาใช้หมองคิดอีกแล้วอ๋อมีค่าเท่ากับ 8 นั่นเองนะคะมีค่าเท่ากับสิ่งของ 8 อันด้วยกันนะคะ8 ชิ้นด้วยกันเด็กๆก็นับว่ามันเท่ากันไหมนะคะมันเท่ากันไหมกับจำนวนตัวเลขนะคะเด็กๆก็นับนะคะ ไหนมีใครนับ1ถึง10ไม่ได้มีไหมคะเด็กๆต้องฝึกนับนะคะนับ1ถึง100ได้ยิ่งดีเลยค่ะต่อไปคุณครูทบทวนจำนวน8แล้วต่อไปก็จำนวน9นะคะจำนวน9หรือเลข9นะคะสิ่งของที่เด็กๆมีก็คือ จะต้องมี ทั้งหมดนะคะทั้งหมด9ชิ้นด้วยกันนะคะ1 2นะคะใครนับไม่ได้ อ้าวนับเร็วนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ครบจำนวนที่เรามีอยู่พอดีเลยนะคะเด็กๆจำนวนสิ่งของเท่ากันเลยนะคะกับจำนวนตัวเลขนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการทบทวนนะคะบางคนอาจจะเข้าใจแล้วแต่ตัวเลขนะคะเด็กๆตัวเลขคณิตศาสตร์เนี่ยจะต้องเป็นการทบทวนนะคะย้ำย้ำย้ำเด็กๆก็จะได้จำได้นะคะสมองก็จะได้จำได้นะคะย้ำ ย้ำทุกวันค่ะเด็กๆก็จะต้องนับทุกวันนะคะเลข1เสาธงเลข2คอเป็ดเลข3นกบินเลข4เรือใบ เลข5ท้องป่องเลข6ลากลงมานะคะเลข7ขอโทษเลข6หัวลงเลข7ลากลงมาเลข8ไข่แฝดเลข9หัวขึ้น เลข10มี1กับ0นะคะก็จะเป็นเลข2ตัว2หลักแล้วนะคะซึ่งเดี๋ยวคุณครูจะสอน ในตอนต่อๆไปนะคะตอนนี้ก็คือให้เด็กๆเนี่ยได้เข้าใจในเบื้องต้นก่อนนะคะคณิตศาสตร์นะคะสำหรับเด็กๆน้องๆหนูๆวัยน่ารักน่ารักนะคะเด็กๆต้องฝึกนับ ทุกวันนะคะ ทีนี้นะคะคุณครูก็ได้ทบทวนแล้วทีนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะได้ไปดู คลิปวิดีโอที่เป็น จำนวนตัวเลขแล้วก็ค่าของตัวเลขนะคะโดยมีรูปประกอบด้วยเด็กๆก็จะได้เข้าใจมากขึ้นนะคะชอบไหมคะ ไหนตอบให้คุณครูชื่นใจหน่อยสิคะชอบไหมคะ ชอบนะคะมีคนตอบว่าชอบดีมากค่ะเก่งมากเลยนะคะเราไปดูพร้อมๆกันเลยกับคุณครูนะคะ ไปเลยค่ะเด็กๆ
จำนวน0มีค่าเป็น0จำนวน1มีค่าเท่ากับ1จำนวน2มีค่าเท่ากับ2จำนวน3มีค่าเท่ากับ3จำนวน4มีค่าเท่ากับ4จำนวน5มีค่าเท่ากับ5จำนวน6มีค่าเท่ากับ6จำนวน7มีค่าเท่ากับ7จำนวน8มีค่าเท่ากับ8จำนวน9มีค่าเท่ากับ9
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆเด็กๆได้ดู ตัวเลขแล้วก็จำนวนของค่าของตัวเลขแล้วนะคะเป็นไงบ้างคะ เข้าใจมากขึ้นไหมคะเข้าใจไหม นะคะคุณครูอยากให้เด็กๆนะคะมีความเข้าใจแล้วก็มีความรักในตัวเลขคณิตศาสตร์นะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้แบบสนุกสนานนะคะอย่าไปเครียดนะคะไม่ต้องเครียดเรียนแบบสนุกสนานร่าเริงนะคะเรียนกับครูนาฏเรียนสบายๆนะคะแต่ต้องเก่งนะคะต้องเก่งเรียนสบายๆแต่เน้นต้องเก่งค่ะต้องรู้จริงด้วยนะคะถ้าได้เรียนในห้องกับคุณครูนะคุณครูจะ ให้เรียนแบบเข้าใจเลยค่ะนะคะและการเขียนงานการคัดงานเนี่ยทุกคนจะต้องลายมือสวยนะคะห้องครูนาฏนะคะจะต้องเป็นเด็กนักเรียนที่ เก่งแล้วก็ลายมือสวยทำงานสวยทุกอย่างต้อง perfect เก่ง number one นะคะ คุณครูก็จะมาทบทวนให้หลังจากที่เราได้ดูวิดีโอภาพประกอบไปแล้วนะคะว่าจำนวน0ถึง9นั้นก็คือค่าของตัวเลขใดๆก็แล้วแต่เมื่อนักเรียนเห็นนะคะเช่นเห็นเลข0ก็จะมีค่าเป็น0เห็นเลข1ก็จะมีค่าเป็น1เห็นเลข2ก็ค่าของเลข2ก็คือจำนวน2นะคะสิ่งของ2ชิ้นเลข3ก็คือค่าของจำนวน3ก็คือมีสิ่งของทั้งหมด3ชิ้น จำนวน4นะคะเลข4ก็คือมีค่าเท่ากับจำนวนสิ่งของ4ชิ้นนะคะ จำนวนเลข5นะคะเลข5ก็จะมีค่าเท่ากับจำนวนสิ่งของทั้งหมด5ชิ้นด้วยกันนะคะจำนวนเลข6ก็คือมีค่าเท่ากับจำนวนสิ่งของ6ชิ้นนะคะเลข7ก็จะมีค่าเท่ากับจำนวนเลข7นะคะก็คือมีสิ่งของทั้งหมด7ชิ้นด้วยกัน จำนวน8นะคะก็จะมีค่าเท่ากับ สิ่งของ8ชิ้นจำนวน9ก็มีค่าเท่ากับจำนวน9ชิ้นด้วยกันนะคะอันนี้ก็คือค่าและความหมายของตัวเลขในแต่ละตัวที่คุณครูได้สอนไปแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะคุณครูก็ จะสรุปให้ แบบนี้นะคะให้นักเรียนเข้าใจง่ายๆนะคะแล้วก็จำได้ค่ะ ค่ะ เมื่อเราสรุปตัวจำนวนค่าของจำนวนตัวเลขในแต่ละตัวเด็กๆพอจะเข้าใจแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูก็จะมีงานให้ทำนะคะ แล้วคุณครูก็ยังจะฝากในเรื่องของนะคะความสะอาดนะคะความสะอาดก็คือเด็กๆนะคะจะต้องล้างมือนะคะเวลาจะหยิบจะจับจะทำอะไรเมื่อทำเสร็จแล้วนักเรียนก็ไปล้างมือนะคะสมมุติว่าจะหยิบขนมเข้ามาทานใน ข้าวขึ้นมาทานเข้าปากอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าจะเข้าไปทานข้าวเด็กๆก็ต้องล้างมือให้สะอาดก่อนถ้าสมมุติว่าเด็กๆจะออกนอกบ้านไปไหนก็แล้วแต่การสวมแมสนะคะ ก็ยังต้องใช้อยู่นะคะเด็กๆจะต้องสวมแมสแล้วก็ถึงจะ ออกไปตลาดหรือว่าจะออกไปธุระที่ไหนก็แล้วแต่นะคะแต่ถ้าไม่จำเป็นเด็กๆก็อยู่ในบ้านเนาะเล่นแล้วก็ยังต้องเว้นระยะห่างเหมือนเดิมนะคะถ้าจะเล่นกับเพื่อนหรืออะไร เด็กๆก็จะไม่เล่นใกล้ชิดกันนะคะก็จะเว้นระยะห่างนะคะและเวลาพูดคุยกันก็สวมแมสเนาะน้ำลายจะไม่ได้ไม่กระเด็นไปหาเพื่อนคนอื่นๆนะคะอันนี้ก็คือการป้องกันและก็การเซฟตัวเรานะคะเพื่อไม่ให้ติดเชื้อของเจ้าโควิดนะคะแล้วถ้าสถานการณ์ดีขึ้นยังไงนะคะคุณครูก็จะได้พบกับเด็กๆที่ในห้องเรียนนะคะคุณครูอยากพบทุกคนเลยทุกคนอยากพบคุณครูไหมคะรักทุกคนเลยนะคะ คลิปนี้นะคะคุณครูก็จะจบเพียงเท่านี้แล้วก็คุณครูมีงานไว้ให้ ในท้ายคลิปเหมือนเดิมนะคะเด็กๆก็ทำแล้วก็ส่งมาในห้องรายของแต่ละห้องเรียนนะคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะเด็กๆอนุบาล2นะคะเก่งทุกห้องทุกคนเลยค่ะวันนี้คุณครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะกับคณิตศาสตร์แสนสนุกค่ะ วันนี้คุณครูไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สรุป ค่าของตัวเลขใดๆ จะมีค่าเท่ากับจำนวนตัวเลขนั้นๆ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ